ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือกล่าวเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าเบื้องขวาขออัญเชิญพระนางคงคามาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพ่อแม่พญานาคราชมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะกระทำสิ่งใดพูดใดพรายใดอย่าได้เบียดเบียนบีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญกูแต่หนหลังพระฤาษีร้อยแปดตนบันดลบันดาลสัพพวิชามาอำนวยพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าและท่านดอกเตอรอุศนีมหากิจสิริลีโอนีโอพร้อมด้วยครอบครัวผู้จักเป็นอุบารัตนอุบาสิกาอุปถากอุปถัมภ์วัดพระธาตุดอยวาวข้าพเจ้าจะขออนุญาตนำพาศรัทธาสาธุชนตามดำริครูบาพ่อบุญชุมให้ข้าพเจ้าทั้งหลายบูรณะพระแม่นาคีวิจิตราเทวีสร้างกุฏิสงฆ์ถวายพระภิกษุสงฆ์ให้ได้อยู่ในอารามวัดพระธาตุดอยวาวสร้างมณฑปสร้างพระวิหารถวายแด่หลวงพ่อพระเจ้าทองทิพย์สร้างกุฏิบุญชุ่มเย็นน้อมถวายเป็นสักการะบูชาอาจาริยบูชาแด่พ่อครูบาบุญชุมญาณสังวโรขอให้การสร้างของข้าพเจ้าทั้งหลายราบรื่นปราศจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงศัตรูหมู่มวลอย่าได้มีขอให้มีผู้ส่งเสริมและอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนงานของข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างไม่ขาดสายขอรมีสมเด็จองค์ประถมบรมจักรพรรดิปราบมารบันดาลโชคตั้งแต่สมเด็จองค์ประถมองค์ปัจจุบันถึงมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ขอองค์พญานาคราชวิสุทธิเทวามหานาทีศรีสวรรค์บันดาลโชคที่ท่านดอกเตอรอุศนีมหากิจสิริเป็นต้นบุญต้นกุศลตลอดไปจนถึงการเทละคังเศรษฐีบุญชุ่มเย็นองค์พระปางเปิดโลกขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดเงินเปิดทองใต้ขุมทรัพย์ใต้พื้นพิภพพื้นปฐพีให้นำมาประทานพรแก่เจ้าภาพคือท่านดอกเตอรอุศนีมหากิจสิริให้เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกประการที่ได้ร่วมกันสร้างบุญบารมีนาสาวครั้งนี้ณมณฑลพิธีวัดพระธาตุดอยวาวขออาราธนาจิตตะดวงวิญญาณพระแม่นาคีมหาวิจิตราเทวีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้อัญเชิญจะได้ประดิษฐานจะได้ช่วยกันบูรณะในคราวครั้งนี้สำเร็จจงประทานพรให้ข้าพเจ้าและคณะลูกหลานและท่านเจ้าภาพดอกเตอรอุศนีมหากิจสิริลีโอนีโอพร้อมด้วยครอบครัวให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยให้การเงินการงานการดำเนินชีวิตคล่องตัวแมทแม้นว่าจะทำกิจการงานใดขอให้จงรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกประการ ขออัญเชิญครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายจงมาอนุโมทนาบุญในผลบุญผลกุศลที่ท่านดอกเตอร์อุษณีมหากิจสิริลีโอนีโอพร้อมด้วยครอบครัวบริวารญาติสนิทมิตรสหายจักตั้งเป็นธงชัยอริยะในการที่จะน้อมถวายรวมบูรณะพระแม่นาคีวิจิตราเทวีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสร้างพระวิหารหลวงพ่อพระเจ้าทองทิพย์สมปรารถนาบูรณะวัดวารามสร้างกุฏิบุญชุ่มเย็นณถวายในสถานที่มงคลแห่งนี้ด้วยเทิน ตามดำริที่ครูบาพ่อบุญชุ่มได้เมตตา วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาครูบาได้ฝากปัจจัย เก้าพันหนึ่งร้อย บาท พร้อมด้วยน้ำผึ้งและก็ของมงคล เพื่อมาร่วมบุญเป็นต้นบุญต้นกุศลกับท่านดอกเตอร์อุษณี ซึ่งครูบาก็เมตตามากท่านเรียกว่าลูกสาว ได้สร้างบุญบารมีในอดีตชาติ